คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะครับทุกคนชาวสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดาวตรีเทพย้ายพร้อมกันทั้งหมด3ดวงก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ดาวราหู นะครับ ถามว่าส่งผลกระทบ ไหมคือส่งผลกระทบแน่นอนกับทุกราศี นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นดาวใหญ่ดาวที่อยู่กันเป็นปีๆนะครับ แต่พี่ตี๋ก็จะพูดรวมๆไปเลยในคลิปนี้นะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับฟังทีเดียวไปเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยนะครับดาวมฤตยูในภพเรือนการงานนะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีโอกาสเปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงงานปรับปรุงงาน นะครับใครที่ทำงานเดิมๆก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ใครที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสที่จะพัฒนาปรับปรุง เอา เทคโนโลยีเครื่องมือเครื่องจักรนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนแนวไปเลยอาจจะมา สนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับโหราศาสตร์จิตวิญญาณนะครับ ในช่วงนี้นะดาวนี้ยังอยู่อีก6ปีแล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ก็ศึกษาหาความรู้กันไปนะครับบางคนก็เริ่มกันแล้วเริ่มหาความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆ ให้กับตัวเองบ้างแล้วนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคนดาวพฤหัสใน ภพลาภะ ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกัมมะนะครับก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ก็มีความ จะบอกว่า ชาวสิงห์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ถูกดาวเสาร์เล็งนะ เข้าเกณฑ์พินทุบาทก็คือ ละ2ปีเศษๆนะที่ผ่านมาได้เนี่ยต้องบอกว่าได้ รับการช่วยเหลือจากดาวพฤหัสค่อนข้างเยอะนะใครที่ผ่านจุดนี้มาได้นะครับต้องให้เครดิตกับ ดาวพฤหัสเลยเพราะว่าพฤหัสช่วยหนุนนะครับช่วย คุ้มโทษคุ้มภัยให้กับชาวสิงห์ค่อนข้างสูง นะส่วนใครที่แบบผ่านมาแบบ ใครที่เหนื่อยใครที่หนักหรือใครที่แบบมีปัญหาสุดๆนะ แล้วก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับอดทนอีกนิดนึงนะเดี๋ยวดาวเสาร์เขาจะย้ายไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสกันบ้างพฤหัสมาอยู่ในภพลาภะก็ยังให้คุณอยู่ นะ ให้คุณทางด้านอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะครับต่างถิ่นต่างแดนนะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับจะส่งเสริมให้คุณกับชาวสิงห์นะในช่วงนี้ พฤหัสก็อยู่ นับจาก พฤษภานี้ไปถึงพฤษภาหน้า นะแต่ก็จะมีช่วงเดิน พฤหัสก็อาจจะมีการย้ายราศีนะอาจจะมีการเดิน ผิดปกติบ้างนะแต่ก็ ยังดีอยู่ นะหลักๆแล้วก็ยังให้คุณกับชาวสิงห์อยู่ นะครับในช่วงเดือนในช่วงปีนี้ ทีนี้มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะครับทุกคน ดาวเสาร์เนี่ย จากที่ก่อนหน้านี้เล็งลัคนาเข้าเกณฑ์พินทุบาทนะก็ เป็นอีกหนึ่งราศีที่เหนื่อยที่หนัก แบกรับอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของความรักหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญา นะ ถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปได้นะอดทนอีกนิดนึงนะครับวันที่19พฤษภาคมเนี่ยดาวเสาร์ก็จะย้ายไปอยู่ในภพเรือนมรณะ อริไปอยู่มรณะนี่คือปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาก็เริ่มคลี่คลายเริ่มเบานะครับ เริ่มเบาขึ้น อะไรที่เคยติดขัดนะโดยเฉพาะเรื่องของความรักอาจจะมีเกณฑ์ ห่างไกลกันหรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับอาการก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มมีความ มั่นคงมากขึ้นนะใน ประมาณ19พฤษภาเป็นต้นไปนะครับ ดาวราหูนะดาวเจ้าเรือนปัตตนิในเดือนพฤษภาคมเนี่ยวันที่5พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูนะเขาจะย้ายมาที่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตร ตำแหน่งนี้ก็จะทำให้ความรักของคนราศีสิงห์เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจนะครับคนที่มีคู่แล้วที่ระหองระแหงกันมีปัญหากันหรือว่าห่างๆกันก็จะเริ่มมีความมั่นคงชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าราหูเล็งลัคนาเนี่ยก็เข้าเกณฑ์พินทุบาทเหมือนกันก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความลุ่มหลงมัวเมานะครับทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์นะคิดไต่ตอง ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักก็ใครเข้ามาในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งวู่วามนะศึกษาดูใจกันให้ดีๆกันก่อน นะครับนี่เป็นอิทธิพลของดาว ตีเทพทั้ง3ดวงนะครับ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับแน่นอน ก็อดทนอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดู ดาวประจำเดือนกันบ้างนะครับดาวอาทิตย์ เป็นดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดนะก็มีความโดดเด่น มีความ ได้รับการยอมรับและกันในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ได้รับการยอมรับจริงๆมาอยู่ตั้งแต่ เดือนเมษาแล้วนะแล้วก็จะย้ายนะครับ ย้ายไปอยู่ใน ราศีพฤษภในวันที่15พฤษภาคมก็ยังดีอยู่ นะยังดีอยู่ พอดาวย้ายไปเนี่ยก็จะไปโฟกัสเรื่องงานนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวกับหน้าที่การงานเป็นพิเศษ ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวสิงห์นะหน้าที่การงานนะครับเรื่องของการเงิน นะครับเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น นะในเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสก็ย้ายมาอยู่ ในเมถุนนะแล้วก็ จะส่งอิทธิพลให้กับการเงินของชาว ราศีสิงห์ด้วย นะและในช่วงเดือนพฤษภาคมก็มีโอกาสศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่นะเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองต่อยอด หน้าที่การงานของตัวเองได้มากขึ้นนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคม ทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดาวการงานของชาว สิงห์นะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือน มรณะใครที่ทำงานเกี่ยวกับ หมอแพทย์พยาบาลนะครับนักโหราศาสตร์ หรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะได้รับ ประโยชน์จากดาวศุกร์ ตำแหน่งนี้ค่อนข้างมาก นะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานมีเกณฑ์การแบบเดินทางก็ได้นะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับการพูดการคุยเอกสารนะดาวศุกร์ตำแหน่งนี้นะครับระวังเกี่ยวกับเอกสารผิดพลาดการพูดการคุยที่อาจจะ ตรงเกินไปมีปัญหาจากการสนทนาการสื่อสาร นะครับก็ต้องมีสติในการพูดการเจรจา แล้วก็จะเซ็นสัญญาเอกสารอะไรในช่วงนี้ชาวสิงห์ก็ต้องดูให้รอบคอบ นะครับอาจจะเกิดการผิดพลาดเอกสารเสียหายได้ นะ รวมถึงการเดินทางเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่ด้วยนะครับปลอดภัยไว้ก่อนประกันเนี่ยอุปกรณ์ รถก็ดูแลให้ดีๆนะประกันก็อย่าให้ขาดนะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดป้องกันเอาไว้ก่อนนะสำหรับชาวสิงห์ อีกเรื่องนึงนะที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความรักดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของความรักชาวสิงห์นะแล้วก็ในวันที่5พฤษภาคมอย่างที่บอกราหูจะ โคจรมาที่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตร ความรักของชาวสิงห์ก็จะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นจากที่เดิมๆอาจจะมีปัญหาระหองระแหงนะครับ เจ็บป่วยห่างไกล ห่างกันนะครับทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นแต่อย่างที่บอกนะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะอย่างหงุดหงิดอย่าชวนทะเลาะ นะคนโสดก็เจอใครก็อย่าเพิ่งบู่วามอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ นะครับ ทีนี้มาดูดาวอังคารกันบ้างนะคนดาวอังคารเนี่ยเขาก็มาจากพันธุนะครับพันธุมาอยู่ในเรือนวินาศก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะมีโอกาสที่จะ เกิดความเสียหายแล้วก็ ผู้ใหญ่ นะ ใครที่ดูแลญาติผู้ใหญ่อยู่ก็ระวังดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีๆนะครับ ในช่วงนี้นะจะคิดจะทำอะไรก็ ยังมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่นะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะเพราะฉะนั้นก็ ในจังหวะที่ดาวตรีเทพย้ายเนี่ยมีโครงการใหม่ๆมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ จะคิดจะทำอะไรก็รีบทำ นะครับเป็นโอกาสที่ดีของเราแล้วนะดวงจะเปิดโชคชะตากำลังจะเริ่มเปลี่ยนนะครับกับชาวราศีสิงห์ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์และก็ทุกราศีเลยนะครับดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ